แป๊บนึง บ่โดนดอกพอดีกับหมอเพิ่นเปิดคลินิก
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะค่ะ
พอจะพาไป
สวัสดีค่ะ
ข้างใน อืมเอา เอาไปไปกับพ่อทุน เดี๋ยว สรุปแล้วสองถุงติว่าหั่นน้ำ
สองถุง
นี่ค่ะ
สองถุงหน่อไม้สองถุง
ว่าน้องน้องไม่หวานไหมอันที่เป็นเป็นแบบแบบมันบ่คมอ่ะ
อันนั้นกินกินดิบได้เด้หน่อไม้หวานอันนี้หน่อไม้อันหน่อไม้ไผ่
เออ อืม
ทำไมยังนอก
หน่อ ไม้เลี้ยงน้องเอาไว้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหน่อไม้เลี้ยงน้องว่าซั่น
เอาแม่หน่อยปอกอันนี้ก่อนบ่หนูว่า
เออน้องไม่เลี้ยง
เออปอก
เห็ดนั่นนี่แซ่บกว่าแม่หน่อย ปอกไปนี่เขาต้ม
ทาเลยติ
ต้มแล้วมันจืด เอาเอา
มันมาสุกง่ายแล้ว
มันสุกคือกันแม่
อืม
ตัดตัดผอมผอมแล้วก็ตัดอันนี้มันแล้วก็เอาต้มลงหม้อเลยบัดแล้ว
ต้มทั้งเปลือกน่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาปอกเอามันจังแซ่บ
โอ้ แม่งบัดนี้ ต้มนั่งนอเลยบัดนี้
ได้ล่ะ ฟังไปล่ะ ฮะ
พ่อขึ้นฮอดไหมคะพ่อค่ะเดี๋ยวหนูโทรให้ค่ะ
แม่
พ่อ
สายพี่น้อง
ก็นอนเมียเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูโทรให้
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูโทรให้ค่ะเบิ่งเลยโทรศัพท์อยู่ไส
พอ อ่า อย่ารวดเร็วเลย
อืมตายบ่บัดนี้
พอเสื้ออย่าเฝ้าโทรตอนนี้
อืม
ให้เราตั้งสติก่อน ตั้งหลักก่อน
คนนายที่สี่
ตายบ่คุณนายที่สี่บัดนี้
วันนั้นดีสิ ฮะ
น่าจะออนแปดนาทีที่แล้ว
อืม เจอบ่คุณนายที่สี่เจ้า เจอบ่คำลา บอกคำใดถึงคำนั้นเลยไปเลยอะล่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่
อืม
นี่มัน
ติดอีกต่างหาก
อย่าว่าไป
แม่ แม่
ว่า
แม่อัน ถ้าแม่มาวันที่เก้านี่หนูขออันเงินได้บ่ค่ะจักสิบล้านหนูเอาพอทุนจำกับแม่ได้บ่ค่ะ
เอาเอาอย่างต่อ
เอาพอทุนฝากไว้กับแม่หนูแป้โป้ให้หนูหาเงินใดหนูสิไปไถ่เอาหรือแม่สิเอาอีกพอคะ ให้แม่เลือก
ไม่เสียพอมานพเจ้
เอาพอมาหนู
อ่า อ่า
เอาอีพ่อบ่เอา บ่เอาบ่เอาเงินไอ้พ่อ
เอาเงินไอ้
นุ้ยพ่อสองคนตัวนี้เขาเจ้าสิตีกันแหละแม่ตอนนี้ค่ะ
ได้ล่ะ ได้ล่ะอยู่ทางไหนล่ะอยู่ทางไหนล่ะเดี๋ยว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 
เมื่อหนูเปิดกล่องให้
ได้ล่ะ ปาดสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนาย
ฟังอ่ะเด้อพี่น้อง
แม่ยังว่าพ่อ
เออ
แม่
เออเออ
แม่เปิดกล้องแม่เห็นบ่หรือความสวยยังบ่พอค่ะแม่
เออ เพื่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยังไม่ได้นะ
โอ้
เล
ยแม่
ย เดี๋ยวนะ
ฮาเดฮาเดฮาเด
สวัสดีครับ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 สบายด
สวัสดีไหมคะ
ี
สบายดี
โอ้ย
สบายดีสบายดี
แม่ แม่ที่เอาผู้ใดอันนี้ก็พออันนี้ก็พอแม่ที่เอาคนใดหนูสิไปแปะไว้หนูอยากได้สิบล้านบาท
เป็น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 คุณนายคนที่สี่ซะเอาเป็นคุณคุณนายคนที่
เอาคุณนายก็ที่สี่ เป็นไงบ้าน
สรุปแล้วพอทุนขายบ่ออก
อ้ายบอก
พอทุนขายบ่ออกก็แซ่นบ่สิว่าโอ้ยอีหล่ะ
จวดจวดจวด
เมื่อกี้นี่
แปะไว้
อีหล่าว่าพอทุนขายบ่ออก
เถียงกันอยู่เมื่อกี้นี่ โอ้ยพ่อ
จวดเลยจวดเลย
แปะไปเลยดิ
ฟังเอาเด้อพี่น้อง
เฮ็ดได้วันนี้ผู้ใดสิบริหารวงวันนี้ หนู
เออลูกสาวว่าเสี่ยวหาคนมาบริหารวงซอยเมพอนมานะ
ไปสิบริหารวงวันนี้
แอนบอกบอกบอกเคยโก๊กไปเด้อบอกว่าอย่าอย่าให้อย่าให้คุณนายคนที่สี่
<laughs> บอกบอกพี่ใหญ่กันบ่ว่าบอกคุณนายใหญ่กันบ่อย่าอย่าให้กันบ่
สี่
ขึ้นกกขึ้นกก
ปาดคุณนายกกวะนะ
โดยโดย
ทุกมื้อนี่พ่อหนูหานอนอยู่แต่อยู่ในรถนับตั้งแต่มือมาแต่ลาว
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
พ่อนอนแต่ในรถทุกมื้อนี่
แม่แต่สิเป็นตอนเป็นหมู่เพิ่นมาแหละ
โอ้
เด้
เอ้ย
อ
เออ
อ่า
พอทูดขายมาออกมา
ดีเด้อ
เอามาได้สิบล้านแต่มาแล้ว
นี่
เดี๋ยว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 คุยกันเดี๋ยวคุยกันสิไปงาน
อีกกันหลังไหม
เดี๋ยวมีโอกาสคุยกันเด้อสบายดีสบายดีสบายดี
ไป
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณมากขอบคุณนายที่สี
คุณแม่รอแล้ว
จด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 
พอทูดขายมาออก
ปาดพอทุน พอทุนขายบ่ออก
พอทูดขายมาออกหนูอีต้นพอทูดนี่
ผู้ใดอยากได้
ไปไปไป
บัดนี้
ผู้ใดอยากได้บัดนี้มาเด้อมาเอาพอทุนเด้อบัดนี้ เอาอยู่
ไปใส่ตะก้อนไปใส่
แม่บ่ฮู้
ไปรับงานไปรับงาน
ไปไสแม่ ไปหับงานค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่หน่อย
ไปรับงานอยู่
สบายดีสบายดี
จ้าไปรับงานค่ะมาเด้อมาเด้อ
เออ
นี่หน่อไม้
เอ๊ะยังไง
ทงละเศร้าบาทบักหลาย
คำล่าอยากกิน
อยู่บ้านเราก็เป็นไงสิบพันกับไรเกิดน้อยเดียวเดี๋ยวบ้านเรา
ต้มหน่อไม้ สิบพัน
โอ้ยอันนี้บักหลายหนึ่งเอาบ่สิซื้อเมื่อ แกง
มีอยู่อยู่สวนมีอยู่อยู่สวนรักสะโฮกกับอยู่สวน อยู่เฮือนกับที่สามสี่กอ
เมื่อกี้นี่พ่อเราเถียงกันก็เลยหายของคาใจฮะ
จะผู้ใดสิได้ผู้ใดสิ
ผู้ใดสิได้ผู้ใดสิอันเสียใจกะ นั่นแหละ
จังจังไม่ต้องเถียงกันเนาะ
จะบ่ต้องเถียงกันเมื่อกี้นี่กินข้าวใส่กันอยู่บ่มบ่มบ่มโอ้ย
เออ บอกเก็บแล้วจะบอกลืมเดี๋ยวแม่ไปเก็บก่อนถ้าบอกแม่เก็บเลย
ตอนนี้สรุปแล้วแม่อยากเป็นคนได้ที่สี่เนาะว่า
เป็นไปที่สี่บริหารวง
หน่อไม้ต้ม
หนูบอกว่าเอาพอ
ต้มกินกับแจ่ว
ก็บอกไป
ตอนแรก ตอนแรกว่าเอาพอทุ่นป้าไว้พุ่นและแป้โป้ให้พอทุ่นอันปิ้งไก่ตำบักหุ่งล่างถ้วย
เฮ็ดแนวกินเฮ็ดแนวกินน้ำเจ้าน่ะละ
เสิร์ฟลูกค้าอยู่น้ำเจ้าแล้วเอาเงินมาสิบล้านมาบริหารวงเด้
เออ <laughs> เอาบ่
แล้วพากันเถียงกันค่ะหนูเลยเข้าห้องน้ำออกมาก็เลยแบบโทรหาแม่ก่อนว่า พอก็บอก
อยากเป็นอยากเป็นคุณนายที่หนึ่งหรือคุณนายที่สี่ มีคุณนายที่หนึ่งกับคุณนายที่สี่เด้
เป็นคุณได้ คุณได้ที่สี่
อยากเป็นคุณนายที่สี่โอ
อ่าแม่ ถ้าแม่เอากับพอนกนี่บอกเลยว่าโอ้ยหลายคนโพด
้ หลายคนบูน
แค่ในวงก็บ่แห้งแล้ว
ต้องเว้าเรียนลูกเว้าเรียนซื่อๆดอก
มึงเพิ่นกับเจอว่า
อย่าฟังเลยพี่น้องเว้าเรียนซื่อ
เออต้องเอาคนบ่มีเจ้าของแหละเอาเรื่องจริง
เนาะแม่เนาะ
เอาก็เป็นเอาคนบ่มีเจ้าของ
ๆเออ เราไม่ผ่าแล้วลูก
บ่
ต้มเลยไหน มันจะไม่ขมให้เราบอก
เอามันซ่อมร้องเพลงอะไรแหละ
ได้แล้วเหลือแต่ใส่ดนตรีแต่ว่าก็เสียงก็ยังออกบ่คักเพราะว่าเจ็บคอแม่
เย็นนี้แหละพ่องานศพเสร็จพ่อก็จะพาไปฉีดยา
เจ็บคอพ่อจะพาไปซักยา
สักยาบอกโอ้ยบ่รู้จักแล้วคันว่าสักยา คันว่าฉีดยาจ้ะ
ยากับชักยางานเดียวกัน
อันเดียวกัน
จ้า รู้จักแล้ววันนี้ตะกี้บ่ฮู้
แม่คันแม่เอาพอทุนนะ พอทุนถ้ากระตื่นนอนเมื่อกี้นี่เด้
สิพาเจ้านอนตื่นเที่ยงพู้นแหล้ว
พาดโอว่าวเที่ยงคำเลย
บ่ายพู้นแหล้วค่ำเลยแหล้วเจ้าสิได้ขายบ่ของ สิได้ขายบ่ของสิบ่อยู่จนค่ำพู้นติ
นอน
แม่นขายตอนค่ำขายตอนเย็นขายตอนเย็น
ถ้าถ้าถ้าได้พอเป็นคุณนายวิถีนะก็คือ
จ้าขายตอนเย็น พอพี่น้องสิพาไปต้มหน่อไม้
พอสิตื่นแต่เช้าเด้ ประมาณ อันอันนี้โมงพอก็ตื่นแล้ว ต้องเลือกเด้อแม่ขาว
ต้องเลือกคุณนะพูด นี่
บ้านใด
ผู้อัน
วันที่ห้า
หาให้ เบิ่งดูได้หลายเลยค่ะพี่น้อง
วันที่ห้าแม่
สี่สิบบาท
วันที่ห้า
เพิ่นอยากกินต้มกับแก้วกับแก้วบองมาสั่นอ๋อลูกสาวข่อยอยากกินต้มกับแก้วบอง ต้มหน่อไม้กับแก้วบอง หาหมอต้มให้นางก่อน เออได้หลายอยู่เพิ่นว่าต้มเป็นหนอทั้งป้าหน่อยจะ แกะแล้ว แกะออกแล้วเนาะ อันนั้นออกอันนี้บ่ค่ะต้มจังซี่เลยว่าซั่น ต้มเป็นหนอเลยตอนนี้นี่สิเดี๋ยวต้องเลี้ยงใส่หม้อเนาะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะต้องเลี้ยงใส่หม้อเนาะใหญ่ๆลงเนาะบ่พาอีกต่างหากมันสิ จืดเฮาเฮาบ่ สิจืดให้เฮาบ่ มันสิจืดให้เฮาง่ายบ่ พาไปเซเว่นมาหั่นโอ้ยเสื้อบดผู้แนวพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้เบิ่งอยู่โต๊ะ อากฟากอยู่ หิวว่าซั่นหิวไปหาแนวกินมาฮอดก็กินกินกินเลย เดี๋ยวว่าต้มหน่อไม้ไว้ให้ ต้มหน่อไม้ให้เพิ่นก่อน อยากกินต้มหน่อไม้กับแจ่ว ต้มหน่อไม้กับแจ่วว่าซั่น ต้มหน่อไม้คำล่ะ คำล่ะอยากกินต้มหน่อไม้ว่าซั่น อยากกินต้มหน่อไม้กับแจ่วว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ นะ โอเค ต้มไว้นี่เลย ปิดบ่น่าต้มแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งของเพิ่นอันนั้นเด้อพี่น้องเพิ่นอันฮะ
ไปวัดไป
นี่ค่ะ
แม่เพิ่นสิถวายเทียนกับถวายหาใจ
บ่
เพิ่นส่วน
อุ่น ไปเบิ่ง มื้อแลงติ
จักหน่อยหลวงพ่อเพิ่นสวดนี้แล้วเพิ่นก็สิกลับขึ้นไปสวดอยู่วัด เฮาก็บ่ได้เอาไปหยังไปเอาแต่มือนี่แหละไป
นี่
กับอัน
สีดำ
ไปเกเปลี่ยนแต่เสื้อ
เปลี่ยนแต่เสื้อไปเบิ่งพี่น้อง
จักหน่อยหกโมง
โอ้ย มาออดิชั่นแมว
เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งเด้อไปพ้อเซเว่น
มาออดิชั่นแมวล่า
ไปพ้อตลาดเบิ่งดูสัตว์เอาสัตว์เอาจักซื้อหยังแหน่หิวว่าซั่น
มาพอ
หิวว่าซั่นกินเอากินเอา
มาออดิชั่นแมวล่าแล้วก็ถามพ่อโจ้พ่อโจ้ให้มาแล้วก็
บ้า ดเบิ่งดู มันกินบอมบอมอยู่หั่นหิวแฮงหิวแฮงกินเอากินเอาอยู่เบิ่งดูแนวกินแนวกินบ่แม่นน้อยเบิ่งดูแม่มึงหลายคักพี่น้องหลายคักแนวกิน มันบ่อึดเด้ค่ะพูดนะเพิ่นหิว แม่ก็บ่ฮู้ว่าหิวข้าวเออ
แม่นแม่นแม่ แต่ว่าก็ก็ไปเบิ่งดวงเบิ่งหยังปู่ก็ว่าอยู่แบบเราปู่บอกเราว่าอยู่ซื่อเราว่าสิกลับมาเฮ็ดงานสองสามเทื่อได้หิ้วกระเป๋าหั้นนะแม่
อันนี้ก็แซ่บ อันนี้ก็แซ่บพี่น้องปอเปี๊ยะแซ่บเด้ชิมเลย
และ คือมีคนมาดึงไว้หั้นนะบ่พาเมือบ่พาเมือผู้ใดก็มาดึงไว้เขาเอ้ยมวยเขาไอ้ตุ้ยหั้นนะก็ดึงไว้อย่าพาเมือก็เลย
ขนมครกก็มีเด้ เพิ่นเพิ่นซัดไปแล้วถุงหนึ่ง
บัดแล้วพอได้มาอยู่นำคุณย่าอยู่นำเพิ่น
เพิ่น เพิ่นซัดไปแล้วถุงหนึ่ง
อ้าวเราโลดงงแรง
ปาดหมูเฮาสิเฮ็ดจั่งใดลูกเหลือบัดนี้
มานำกันแล้วเขาเห็นกันนำกันมันจะดวงสมพงษ์แบบ
พุ่นน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เขาอยู่
มีฮอดหมู
เอาง่ายคือ
เอาไว้กินกับอันนี้ลูก
คือข้างหลัง
เอาไว้ห่อกับอันนี้ห่อนี่ไง
มันเหี่ยวแล้ว มันเหี่ยวแล้วแม่
เหรอ
จากกันนะ
เออผักอันนี้ก็
เออแม่นหั้นแหละ
นี่แหละมันดวงสมพงษ์
แม่น แต่บางคนเราก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าหวังดีหรือว่าหวังบ่ดีแม่นบ่ล่ะ
อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง ไปแล้ว
บางคนก็
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดดอกกับข้าวบ่เฮ็ดแนวกินมื้อนี้ซื้อมากินเอง
ใส่ร้ายป้ายสีจั่งซี้นะ
ไหนปล่อย
ซื้อมากินซื้อสำเร็จค่ะ คุณแม่ก็ไปแล้วงานศพเนาะค่ะเนาะจักหน่อยนี่ล่ะค่ะ อาหารเย็นเด้นี่ อาหารแลงมื้อแลงนี่ค่ะ
แบบขนาดแบบว่า
อัน เดี๋ยวให้น้องคุยโทรศัพท์ไปลูกคุยโทรศัพท์ก่อนค่ะสิคุยกับคุณนายที่สี่แหละ อันน่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจังว่ากันใหม่
แต่
อย่าลืมกดติดสวัสดีค่ะ อย่าลืมติดติดตามมาหน่อยด้วยค่ะเด้อคำลาสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โดยแม่ แต่ว่า